ตำนานลูกกรอกสยองขวัญแห่งมาเลเซีย โตโย ผีเด็กสุดเฮี้ยนที่ใครเป็นเจ้าของก็จะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ โตโย คือชื่อเด็กตุ๊กตาผีในตำนานนะครับของประเทศมาเลเซีย เชื่อกันว่าพวกมันเนี่ยถูกปลุกเสกขึ้นมาจากศพเด็กทารกแรกเกิด โดยการเรียกวิญญาณเด็กนะครับให้กลับคืนสู่ร่างเดิมนั่นเองครับ จากผู้ที่มีวิชาอาคมหรือว่ามนต์ดำ โดยศพเด็กทารกเหล่านี้ส่วนมากจะได้รับการขโมยมาจากโรงพยาบาลนะครับ ไม่งั้นก็ขุดศพเด็กมาจากป่าช้าอะไรพวกนี้ครับ ผีโตโยนั้นจะมีลักษณะเด่นคือมีผิวหนังสีเขียวคล้ำ บ้างเป็นตัวสีเทาเข้มนะครับ หัวโตแล้วก็หูเล็กแหลมครับ ดวงตาเล็กเรียว มีดวงตาสีเพลิง ฟันแหลมคมมากครับ ดูคล้ายกับมัมมี่เด็กหรือว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเองครับ ส่วนวิธีที่จะใช้ในการเก็บร่างของผีโตโยเนี่ย เขาต้องเก็บไว้ในขวดแก้วนะครับ แล้วก็ต้องวางไว้ในที่มืดที่ลับตาคนนั่นเองครับ ผีโตโยยังมีอุปนิสัยชุกซนเหมือนเด็กมากครับ ซึ่งใครก็ตามที่ได้ครอบครองมันก็ต้องคอยเอาอกเอาใจสารพัดอย่างครับ ต้องให้พวกมันมีความสุขตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของเล่นต่างๆครับมาเซ่นไหว้ การซื้อขนมนมเนยมาถวาย หรือแม้กระทั่งการให้เลือดสดๆครับ พวกมันเนี่ยจะเป็นการชอบเป็นอย่างมาก ซึ่งวิธีอย่างหลังจะทำให้ผีโตโยเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้เลือดเนี่ยต้องให้เลือดทุกวันนะครับ ห้ามขาดโดยเด็ดขาด เพราะถ้าวันไหนลืมให้เลือดนะครับ พวกมันก็จะแอบไปดูดเลือดของคนในครอบครัวแทนนะครับ วัตถุประสงค์หลักของผู้ที่ครอบครองผีโตโยนะครับ นั่นก็คือการให้พวกมันเนี่ยไปขโมยของมีค่าจากเศรษฐี แล้วก็ใช้เป็นเครื่องรางในการป้องกันภัยอันตรายต่างๆ จากตำนานความเชื่อดังกล่าวครับ ยังบอกอีกไว้ว่า ใครก็ตามที่ได้ครอบครองโตโย จะต้องดูแลพวกมันไปจนถึงวันตายเลยนะครับ แต่มีเพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะสามารถหลุดพ้นจากพัฒนาการของเรื่องนี้ได้นะครับ คือการนำพวกมันเนี่ยไปฝังไว้ที่ป่าช้า แล้วก็จับพวกมันถ่วงน้ำนะครับ มีสองวิธีเท่านั้น เพื่อที่จะให้พวกมันนะครับไม่สามารถกลับมาล้างแค้นเจ้าของเดิมที่ทิ้งมันไปได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับผีโตโย มันจะคล้ายๆกุมารทองบ้านเราเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมถ้าสนุกก็กดติดตามไว้นะครับ จะมีเรื่องราวดีๆจะมาพูดให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ